ฮัลโหล คุณมีคดีติดตัวนะ เจอสายแบบนี้เข้าไปเป็นใครก็ต้องตกใจใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเนี่ยคือมุกคลาสสิกที่หากินของมิจฉาชีพ ที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ DSI ค่ะ วันนี้เราจะพาไปฟังคลิปเสียงเหตุการณ์จริง ที่มิจฉาชีพพยายามที่จะข่มขู่เหยื่อให้กลัว แต่เคสนี้เนี่ยเหยื่อของเราสติแข็งมากเลยค่ะ มาดูกันสิคะว่ามิจฉาชีพเขาจะใช้สเต็ปไหนมาหลอกเราบ้างค่ะ
ให้ติดต่อและเรียกตัวคุณ ให้เข้ามาทำการชี้แจงและตรวจสอบเอกสารที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ตัวคุณเดินทางมาได้ไหมครับ
เดินทางได้ค่ะ
อะไรนะครับ
เดินทางได้ค่ะ ให้เดินทางไปวันไหนอะคะ
ขั้นแรกนะคะ ก็คือการสร้างเรื่องว่าเราเนี่ยมีความผิด และจะต้องเดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่โดยด่วนที่สุดค่ะ พอเหยื่อไม่กลัวก็จะเริ่มใช้ความเร่งด่วนมาบีบให้เราลนลานแบบนี้ค่ะ
เราสามารถเดินทางมาได้ไหมภายในวันนี้เลยเนี่ย
วันนี้เดินทางได้ค่ะ กี่โมงอะคะ
เห็นไหมล่ะคะ พอมิจฉาชีพเจอคนจริงที่พร้อมไปเผชิญหน้า แผนการสร้างความกลัวก็เริ่มพังไม่เป็นท่า มิจฉาชีพก็เลยต้องงัดไม้สุดท้ายมาขู่ทิ้งท้าย เพื่อให้เรากังวลใจค่ะ
เดินทางเข้ามาแล้วก็ก็ขึ้นมาหาผมที่ชั้นเจ็ดนะครับแล้วเราก็บอกว่ามาพบร้อยตำรวจตรีระวีอักษรสิริแจ้งกับประชาสัมพันธ์ซ้ายมือนะ
ค่ะ
อันนี้เรายืนยันแล้วนะครับว่าเราเดินทางเข้ามาได้
ค่ะ
ครับคือทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการบันทึกไฟล์เสียงไว้แล้วนะในเบื้องต้นเราเดินทางเข้ามานะครับถ้าไม่มีการเดินทางเข้ามาในส่วนตรงนี้ผมจะดำเนินการนะครับนำในส่วนของไฟล์เสียงเนี่ยไปแจ้งกับทางผู้บังคับบัญชา
ฟังดูเหมือนจะจบแล้วใช่ไหมคะ แต่ความน่ากลัวจริงๆก็คือ ถ้าคุณบอกว่าไปไม่ได้ มิจฉาชีพจะเปลี่ยนไปใช้แผนสองทันทีค่ะ สเต็ปที่หนึ่ง เขาจะแซงเป็นหวังดี บอกว่าถ้าไม่สะดวกเดินทางมา เดี๋ยวจะทำเรื่องสอบสวนออนไลน์ให้เป็นกรณีพิเศษ สเต็ปที่สอง คราวนี้จะเริ่มให้เรา add ไลน์เพื่อที่เขาจะส่งหมายจับปลอมรวมไปถึงบัตรของเจ้าหน้าที่ปลอมมาให้เราดู เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ สเต็ปที่สามจุดนี้อันตรายที่สุดเลยค่ะ จะเริ่มเข้าเรื่องเงินทันที โดยบอกว่าต้องโอนเงินในบัญชีทั้งหมดมาให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ หากถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ใครได้ทำการโอนไปบอกได้เลยนะคะว่าหมดตัวแน่นอนค่ะจำให้ขึ้นใจนะคะทุกคน วิธีรับมือกับสายแปลกๆ อ้างชื่อหน่วยงานรัฐง่ายๆก็คือ หนึ่ง DSI หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง จะไม่มีการโทรศัพท์มาแจ้งข้อหาหรือว่าส่งหมายจับผ่านทางไลน์เด็ดขาดค่ะ สอง เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีสิทธิ์ขอให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามค่ะ สาม หากสงสัยให้รีบวางสาย และโทรกลับไปเช็คที่เบอร์กลางของหน่วยงานนั้นๆ ด้วยตัวของคุณเองค่ะ อย่าให้ความกลัวทำให้เราเสียสติ ตรวจสอบก่อนเชื่อ เพื่อความปลอดภัยของเงินในกระเป๋าเราเองนะคะ